ฟ้ารินให้นะคะ
มาแล้วค่ะวิน รอนานไหมคะ
นั่งเลย
ขอไวน์แก้วหนึ่งค่ะน้อง
ฉันไม่ใช่พนักงานเสิร์ฟ
อ้าว ก็เห็นยืนบริการวินอยู่ หรือว่าบริการแต่ผู้ชายคะ พอดีนั่งดูบัญชีรายรับรายจ่ายธุรกิจของเสี่ยอา แล้ววินก็โทรมาบอกว่าอยู่ที่นี่ เลยอยากมาดูสถานที่จริงซะหน่อย ว่าแต่คนก็ไม่ได้เยอะนะ แต่ทำไมรายรับสูงจัง
อ๋อ ปกติคนก็มาเยอะนะคะ จะมีก็คืนนี้ที่คุณมานั่นแหละ ที่คนน้อยผิดปกติ อ๋อ ไม่ได้ว่าเป็นตัวซวยนะคะ อาจจะจังหวะไม่ดีมากกว่า
ยายปลายฟ้าเนี่ยเหมาะจะเป็นหมาเฝ้าร้านมากกว่าเจ้าของ จริงๆแล้วอ่ะที่เนี่ยคนก็ประมาณเท่านี้ละวิน
พลอย วินไม่อยากให้พลอยพูดจากับคุณปลายฟ้าแบบนี้เลยอะ
ทำไมอ่ะ
ก็ไปตั้งข้อสังเกตเรื่องลูกค้าให้กับคุณปลายฟ้าเขารู้ตัวแบบนี้ แล้วถ้าเกิดธุรกิจเสี่ยอามีลับลมคมในจริงๆขึ้นมาเขาก็รู้ตัวดิ
ก็พลอยไม่ชอบมันอ่ะ
พลอย ทำงานใหญ่ ใจต้องนิ่ง แล้วไหนเอกสารขอดูหน่อย เดี๋ยวดูเสร็จแล้วพลอยจะได้รีบกลับ
อ้าว แล้ววินล่ะ
เดี๋ยววินคงอยู่ดึกหน่อย พลอยไม่ต้องรอหรอก มาไหน
ขอบคุณค่ะ
แต่ทำไมมันจะปวดเหลือเกินในการตัดใจจากใครสักคน ทั้งทั้งที่รักรักเธออยู่ทั้งหัวใจ